โอ้ยตีนกไปวะ
คู่แล้วโอ้ตีกันแล้ว
โอ้ยนกไปยังมีแผลอยู่
โอ้ไม่ มันคือบ่วนออกมาหาบ่วงฮะ โอ้ตีกันแล้ว
โอ้ยนกไปมันยังถูกตีไม่อยู่
ออกมาพี่ออกมาทางพี่
โอ้ยเขาไก่หมด
จ่อเนาะคือมันคือเขาทางนั้นเนาะ
เนี่ยเอ้ยนกไปลบซะเนาะ ไปคือบืนนี้วะ แมวออกมา
เดี๋ยวออกมาทางเปลี่ยนๆ
ฮะเรียบร้อย
เรียบร้อยปะ
อืม
เรียบร้อยแล้วครับ นั่น โอ้โห แน่นอนกันเอา มันบินไปไหนเหรอ
ไม่ปาก
ไปว่าไก่ปานใดดอก โอ้โหหมานหมานสายหมานนี่ สุดสุดครับ ไปใส่ไปใส่ เอา เอาบ่ต้องบินบ่ต้องบินใส่หรอ
นี่นกไฟขนโดนเลย
โอ้โหตีโหดแท้
คุณเปียวนกกันคุณ
ฟาดถึกตี ไม่ใช่หรอ มันบินมาทางนี้บ่แม่นติ
โอ้ป้าดิเหรอ ได้
เอ้า
นี่
ใส่ อืมข้าจะบอกวันนี้ ใส่น้อบัดนี้ <coughs> โอ้ ข้าบังตะนกนั่นมัน โอ้ เห็นบ่ โอ้ย
หนึ่งข้อครับ
โอ้ <laughs> โอ้พี่
นะครับ
เรียบร้อยแล้วครับบัดนี้โอ้ห้องอึกเลย
มาดไล่ไหม อีพ่ออีเมียเอ้ย
ไม่มีวะ
นี่คือไล่ดีแต่วะ
โอ้ ตัวนี้ยังได้ดีบัด ตัวตัวนี้สงสัยได้เป็นกุกเดียว
แม่น
นกเบิ่งนกแล้ว
ตัวใหญ่ซ้ำ แต่กูเป็นแต่เลี้ยงแท้นกทาง
โอ้มีแต่ตัวงามๆนกทางนี้ มันลายมันแน่นไหมนี่ละนกเขียดนี่ถ้าได้นี่ ลายแน่นห้วยสายบาทแถวนี่
เต็มข้อ โอ้ยนกข่อยคือบืนหนี้ซั่นเนาะ คือตีคนโลนเลยใช่ดีวะมาดูเอา นี่ เอาเร็ว บ่สนใจเลยบ่
เอาคือบืน
มันต้องเป็นจังซี่
อืม
สายปลาเนาะมันนกลูกผสม
<laughs> สองแต้มเนาะ เถิกแท้ละโอ้ห้องอื้อ
ไล่ เอาโทรศัพท์ผมอยู่ไสเนาะบัด
อืมขนแตกเลย นกหมันครับนกหมัน
ไปวางโทรศัพท์ ไปวางโทรศัพท์ข่อยไว้ไส
<laughs> โอ้ย
โอ้โห
ตื่น
ตื่น
บ่เคยเห็นเนาะสองคน
มันคือเป็นลายจังซี่วะ แม่งเอ้ยตีนกต่อข่อย
<laughs> จนขนแตกเลยฟ้าโหดแต่นกป่าแหม
เจ้าบักเลี้ยวนี่ขนแมวเต็มมายะเลยดิ
อ้อ มีขนแมวบ่
แม่นบักเลี้ยวนี่นี่เต็มข้ออาญะเลย
โหแม่นอยู่ดอกริวตันเนาะตัวนี้
ที่นี่บ่มีเลยขนแมว
บ่
คือให้แต่ว่า
มันหายเด้ล่ะมันแล่นเข้าที่
เต็มข้อแล้ว เจ็บเลยนกข่อย ยังถือตีมาบางบ่ทันพออาทิตย์อยู่
อืม
ยังนำอีก
มันแล่นเข้าฝั่งพุ่นเนาะมันบ่เข้าทางนี้เลยมันไปหาตัว
เชียงหยังแต่ตัวเชียงสั้นๆเหี่ยนต่อได้นกทางนี้เนาะ
เห็นนกนกเขานี่ถ้าได้นี่
จะเลี้ยงง่าย
รับประกันได้แล้ว
ถุงมา
แล้วแล้วก็ลายแน่น
เจ้าถุงมานำบ่นี่
ฮะ มาอยู่
เอาแม่
แล้วแล้วมันมันมันลายมันแน่นไหมลายดีไหม
เป็นกันผู้ละตัวตัว
นกทางนี่
มานำกัน
<laughs>
ยังหมาน
ไปเบิ่งว่าสองกุกดูบัด
เดี๋ยวท้องกุกอยู่รถรถไป
เดี๋ยว
ไปเงียนนกกัน
เรียบร้อยครับ ตัวที่สองนะครับ โอ้
ไปเลี้ยงได้อย่าปล่อยได้นกตัวนี้
หือ
มันดีก็ได้เว้ย
เลี้ยงไว้
เสียงมันห้องดีไหม
เสียงใครอยู่ดิ
มันสิขันให้บ่อยู่วะสิตีละ แม่งคนบาอะไรออกเลย ให้แล้ววะ เสียงกลางได้เนาะบ่แม่นเสียงนกเสียงน้อยเด้ออันนี้ เสียงกลาง
มา
กลางลงจักหน่อย
เสียงกลางกุกเดียว เพราะว่าเพราะว่ามันมีบักบักกุกเดียวได้อยู่นี่เสียงกลางๆ
แม่น
เงียบน้ำเนื้อ โอ้สิได้เลี้ยงนกพะเนียดหน่อย
สายฟ้าเด้
แถวนี้บ่ต้องห่วงเลี้ยงลายมันงาม งามเรียกว่า แต่ละตัวลายใส่ได้ล่ะตัวยาวดีแม่นกแถวนี้ ตัวหนึ่งอัน เพิ่นเพิ่นได้ไปจากนี่ล่ะเจ้าของนานี่เพิ่นเพิ่นใส่ด่างไหม บาดนี้เลยหลุดตุ่ม ไอ้นาเลยเลยไปต่อกลับคืนให้เดี๋ยวนี้อยู่อยู่น้ำพพยาบาล สองกุกเต็มไหม ดอกคอนี่อ้อมบักแผลอันอันล้อมคอไหม ไปคุ้มเสือน้ำเราแล้วว่าให้อ่อนบ่สิเลี้ยงไว้แล้วว่า งามคักอีหลีนกตัวนั้น นี่ล่ะเราได้อยู่นี่ล่ะ มันเป็นนกสองกุกเต็มเสียงกลางหาใหญ่ความหลาย นกตัว นกเขียดนี่บ่ต้องห่วง แล้วเนี่ยมันของมันเฮ็ดยาก ลักลักเจ้าก็เฮ็ดเอาติ
บ่แล้วสั่งซื้อเอา
อืม
ชุดละห้าร้อยกว่าบาท
ของอันของหน้าหน้าเรามันจังดีหลักเราบ่บ่บ่ของได้ได้ดำ แต่ว่าเราเดี๋ยวไปต่อกัน <laughs> มันเฮ็ดบ่นั่นบ่
ปวดว่าเสร็จนี่แล้วเลยแล้ว
อืม
ลงไปเบิ่งสองกุก ผมอยากฟัง
แต่ว่าลองไปเบิ่งเขา
สิเอาอยู่บ่นกข่อย
<laughs> เอาคือเก่าหั่นล่ะ
สง่าเนาะ มันคือตะเทียนตีโดนกูนี่เด้แต่ว่าบักห่านี่ให้เตือนนกจริงเตือน
อืม
นกตัวนี้ กันกันตัวมากัน มาผู้เดียวเอาผู้เดียวอีหลีดอก
<laughs>
จังหมาน
ตาแดงครึ่งตาดี
โอ้ยนกเสียงป่านนี้เนาะได้ยินเบิดบ่มันได้ยินดีกว่ามันฮู้กว่านั่นนะความหมาย
เนาะ โอ้ริวตันงามแท้ริวตัน เก็บไว้เลยริวตันตัวนี้
ได้อยู่ กินกงเลยเหรอฮะกงใส่เลย
นั่นแล้วหากรงใส่รถ บ่บ่บ่เกินเดือนดีบ่ดีเป็นนกต่อเลยนกตัวนี้มันเป็นนกแก่ป่าเกียงป่าแล้วนะ วันนี้มื้อวานนี่ฮู้ขนาดนั้นบ่นั่น
ขนาดเห็นกันติดแนวยังลงแต่ว่ามีคนเล่นอยู่
อือฮึบ่มีคนเล่นทางนี้แล้วเขาก็บ่ลงมาเขาบ่ฮู้ หมองหนึงบักสามกุกนะตัวนั้นสามกุกเสียงหน่อยนะ ว่าหากลาง มีสามกุก ติ๊กเลยเด้
ตันตันแท้แล้วเขาได้ยินกับหูข่อยแล้ว
อืม
<laughs> ข่อยยังย่างนำขึ้นมาซึ่งย่านเขาเจ้ามาซองเบิ่งเอาใส่ลุกกันเนาะห้อยเดี๋ยวข่อยพายเบิ่งห้อยผมใส่
โอ้ แม่นแม่นจำตัวมันได้อยู่ มันอยู่บ่ไกลเนาะหมู่บ้านนี่เอิกตันจื้อลือนี่แม่นโลด นกตัวนี้
ซึ่งย่านเขาเจ้าย่างมาซองเบิ่งมันเฮ็ดหยังบักกันนี่แต่เช้าแท้กูสู้กูสู้ว่าเฮียนสิว่า
<laughs>
ตีแล้ว